ผมเป็นโทรศัพท์มา
วันนี้ก็มา
พ่อไปซื้อตอนห้าโมงตอนเที่ยง
บุกห้องครัวของเชฟกระทะเหล็ก
ไม่ติดอ่ะ
นะครับวันนี้เป็นซอยจุแบบเห็นเห็นเนื้อใสๆนะฮะ
แล้วตอนเช้าก็เอาสองเจ็ดศูนย์มาให้ไม่เอาหนึ่งเจ็ดศูนย์ไม่เอา
เนื้อสวยเนื้อสวย
เอาแต่แปดเจ็ดศูนย์ต้องการแค่นั้นแหละถ้าไม่ได้แค่นั้นไม่เอาสองเจ็ดศูนย์เสร็จ
กระทะเหล็กหัวใจเหล็กด้วยนะครับหัวใจเหล็ก
อันนี้ก็
เนี่ย
ครับ
อย่างคือ
ฝัน
เสริมใยเหล็กนะ
คิดอ่ะ
ฝันถึงรถเหมือนเดิม
พี่ หัวใจเสริมใยเหล็กด้วย
แม่ตาย
ก็อายุแม่
มาที่
เมื่อหนูฝันว่าพ่อตาย ออก
ไม่ใช่
นี่เป็นลวก
ออกเลย
ฝันว่าแม่ตายแต่นี่ครับสามคนเขียนเลขว่าไม่ใช่ผมบอกไม่ใช่นี่อันนี้เขาเขียนให้ให้
จิ้มเนื้อวัวนะ เนื้อลวก คือน้ำจิ้มรสเด็ดโดยเชฟ
อ่านให้ได้เสียดู
เชฟธนงซาวนะครับ
อันนี้ตัวเซียนนะ
เชฟเรา
ทีนี้อันสำคัญเขาแต่กำลังเผาแม่ขี่มอเตอร์ไซค์คันแดงที่ขี่มาตัวนึงอ่ะ
อ๋อ
ที่อ้อมศพหนึ่งรอบไหม
เลขอะไรนะ
สองสองแปด
อ๋อ
เลขรถนั้นอ่ะ
นี่
สุดจริงครับ
กำลังเผาอยู่ผมขี่มอเตอร์ไซค์โซนนี้นะอ้อมศพ
อุ้ยเยอะ
เวียนเวียนซ้ายนะไม่ใช่เวียนขวาเวียนขวาคือตายจริงเนาะเวียนซ้ายอ่ะโอ้
สุดจริงกูเว้ยจิ้มไม่เข้าเลย หนังเหนียวมาก
ผมว่าโอ้
หนังเหนียวมาก
อะไรใครนั่งหนังเหนียว
เชฟกระทะเหล็กของเรา
ผู้ธนุ
ไม่ว่าว่าฉันหนังเหนียว
ก็เรื่องจริงฉันนังเหนียวตั้งนานแล้ว คนเหล็ก เนี่ยครับเชฟกระทะเหล็กนี่ ก็เหล็กนี่จริงเลย เชฟเราวันนี้รับลมหนาวด้วยเมนูซอยจุ๊บเน้อมาเน้อพี่น้องเน้อ
พี่น้องพี่น้อง
มีพันตับเน้อ เมนูนี้ออเดอร์ได้นะครับ ครัวสมปองนี่ย้ายไปที่เซเว่นแล้วนะครับตอนนี้
เอเว่นบ้านกวดไปบ้านกวด
เซเว่นเส้นไปบ้านกรวดนะพี่น้อง ถ้าติดตามดูคลิปนี้ก็แนะนำด้วยนะครับ ครัวสมปองย้ายแล้วนะครับย้ายไปที่ เซเว่นหน้าเซเว่น
ใส่ได้ตามเที่ยวร้อนวุบวับเลยเว้ย
พี่พี่พี่นคง วูบวาบดิ
ไปตักกับข้าวค่ะ
โอเคครับ ไม่จะ ร้อนอยู่ช่วงนี้
ดูสีสันยามเย็นเนี่ยอันนี้ลมหนาวหนาวจริงนะครับที่
จะจะผัดเนื้อให้เพื่อนเป็ดอยู่
ครัวแห่งนี้ครับ
แก
จาน
ไหน
บอกว่าอภินันทนาการจากคุณครู
คือคือไม่ถ้าคือวิคิดไม่เบรกเลยนะได้หลายใบ ก็เบรกไอ้รถมึงกำลังซวยนะมึง อย่ารุ่น
ได้กี่
ใบ
ก็ตัวละสองพัน ล่าง
นี่ผมไม่ลองเทส
หกพันไง
คือ คือขนาดปลาสุกพี่ยัง
ไม่ ได้ว่าไอ้ไอ้บัตรทองเราบัตรกรุงเทพพี่ยังไม่อยากใช้
อ๋อยังไม่อยากใช้ หาคนไปใช้แทนได้นะพี่นะ
ฮัลโหล
ครับครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับโอ้รับนั่นพี่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเริ่ม เริ่มเริ่มเที่ยงครึ่งเลยใช่ไหม
ครับ
นี่รอรับ
อุ้ยเป็นไงรสชาติเป็นไงอุ้ย โดนใจป่ะ
รอรับ โน้ตโน้ตบุ๊กจาก
อุ้ยไม่ลองสูตรเอ่อ
กัน
อันนี้ได้ไหมนี่
ซอยจุ
ได้เอาเลยน่ะน่ะเอาคุมเลย
ไม่ลองสูตรซอยจุ
อันนี้เนื้อเนื้อวัวเนื้อวัว
เฮ้ยลืมผักคิดเอ้ยอุ้ย นี่ครับสมคิด ผักเพิ่งมาเมื่อกี้ลงจากเครื่อง
ซอสคืออะไรกะเพราเนื้อวัวเหรอ
อันนี้ก็ คริสต์มาสฉลองซอยจุกัน
ถ่ายทุกวัน
<laughs> เลือดแดงๆแล้วก็ เนื้อวัวสดๆเลย อ๋อ ไม่ไม่เสี่ยงเลยใช่ไหม เนื้อวัวพนมซาวจัดนะครับ
แบบแบบนั้นจะไม่เหนียวไม่เหนียวแบบ
โอเคครับของจริง
จ้าลูก
อันนี้กินวัฒนธรรมนะครับเป็นสูตรวัฒนธรรมเนี่ยอร่อยครับผมคนอีสานแซ่บ
คนอีสาน ตามเพจกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ๆสังเกต กดซับตะไคร้ด้วยครับ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งแมวให้ด้วยฮะ นี่ครับดูสีสันอ้าวสมคิดโชว์หน่อยสักหนึ่งช็อต
อืม
ผักเลยเนี่ยผักเลยเนี่ย นี่ครับแซ่บๆนัวๆเนี่ยพี่น้องนี่ ของจริง
อืม
กรอบกรุบตามด้วยผักครับผมนี่ เออสองสูตรครับผม medium rare medium rare แล้วก็อันนี้แบบ จริงๆสดๆพลาดไม่ได้ มาเด้อคุณยอดมาเด้อ เพิ่นขี่รถไปถึงกี่โมงเนี่ยคุณยอดเพิ่นนั่งเครื่องไปเนี่ย เพิ่นนั่งสองแถว
อ๋อ
คุณยอด เอาป๋ามาเช็ดให้สักชิ้นหนึ่งก่อนแล้วสุดหล่อมา
เอาไหน
เอาไหนแล้วป๋าเน้นหน่อยเชฟกระทะเหล็กอ๋อป๋าจัดเลย
โรงการ เออซานตาคลอสเขานี่บ่ายโมงใช่ไหม
ป๋ามา เฮ้ยเที่ยง
เจ๊เที่ยงครึ่งนี่นะ
กินข้าวเสร็จก็ลุยแล้วนี่นะ
ตกลงก็ เทียนดอก นี้ เทียนดอก
โรงเรียนเนาะ
ประชุมแล้ว
ลอยมาบ้านเลยลอยมาบ้านเลย
โอ้หมอกำลังจะสนุกสนุกกันหมดเลยนะมาเรียนเถอะ
เอาพี่จงนี่แซ่บ เอาปานไปใส่ละ โอ้เป็นเครื่องเครื่องเทศเยอะนิดนึง โอ้โห นี่เครื่องเทศ
นี่
ครบเครื่องฮะหอมสดต้นหอมนะครับแล้วก็พริกเนี่ยครับเผ็ด
ดู ดูครับดูครับ
นรกแตกนี่ครับพริกเผ็ดนรกแตก
เอาไปบน ดูนะนี่มันตรงนี้
อาปาโชว์ ช้าช้าชัดชัดๆแจ่ว
กินเนื้อกินผัก
นี่ นายฮ้อยมาเองครับนายฮ้อย
มาเอง
จังหวัดศรีสะเกษมาเองครับโชว์ครับนี่ อ่าเป็นไงรสชาติแซ่บอ่ะ ของจริงครบไหม สุดจริงเนาะคลิปนี้นะครับ
ซื้อซื้อยี่ห้ออะไร ยี่ห้อย่านเมีย หืม ยี่ห้อย่านเมีย
สุดจริงครับคลิปนี้
เพราะว่ามันมันยาวมันมันเหมือนมัน ไม่ไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
เป็นไงครับรสชาติ เชฟความรู้สึก
สู้ซ่ามาก
ซูซ่าเลยหายหนาวเลยใช่ไหมนี่
หายหนาวเลยครับ
ตอนแรกอยากกอดสาวนี่คือไม่อยากกอดแล้ว
มีน้ำนี้ด้วยนี่
ตอนนี้ กินก่อน
กินก่อน
พันตับพันตับ
พันตับเอาสัก
แต่ อุ้ยพันจริงๆพันตับเด้อเจ้าต้องเบาเท้าเลย
นี่
ไปดูเบาเท้านี่
หนาว
เนี่ย
พี่นงจริง
พริกนี่พริกปลอมครับพริกปลอม
นี่ครับพันพริกพันตับ
เออพี่เขา
พริกสด
หักพริกครึ่งหนึ่งพี่พริกยาวๆหักครึ่งหนึ่ง
มาป๋า จัดมาช้าๆชัดๆ
ลูกเราอ่ะ
ๆอืมไม่เผ็ดเลย
โอ้ย ป๋าไหมช้าๆโอ้ย
กินอ่ะ
เออ
แซ่บหลาย นี่
ว่าแต่แกกล้า
เอาพี่ก็มานี่
เผ็ดไหมครับถามนิดนึง
กล้า
ไม่เผ็ดเลย
ว่าแกกล้ากินอ่ะ
หายหนาวยัง
ไม่เผ็ด
โอ้โห สุดจริง
ทาง
โอ้ย
ทางนู้นหน้ามืดไหม
พี่นง เป็นไงพี่นง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฟื้นยังพี่นง
พี่
เริ่มดีขึ้น
จังซี่ต้องถอน ถอนเหรอ
ถอนเราจะสีสวง
ขออีกจัก
อ๋อมา
ขออีกจักโบกมึงนะ
จักโบกเนี่ย ชอบซ้ำเนี่ยนี่ชอบเบิ้ลเนี่ยนี่ดู
เมื่อเมื่อวานพี่คมได้ทุยชนนะเขาไปหาเอาเครื่องเสียงมาให้ซ่อม เครื่องเสียงไม่ได้เสียครับ
ต้องกินแบบนี้
ไม่ลอยมันเคลื่อน
พันตับครับของจริงเนี่ยอุ้ยดู
เครื่องเคลื่อน ไม่ดังบอกไม่เสียเครื่องเสีย
มา
บอกไอ้กลมกับแบบหนึ่งเออ
หอมสดครับผม
สลบเลยเสียงนก
สามสิบกีบ
ฟื้นมาโอ้ย
สาระแหน่นี่ผักนี่ไม่ค่อยอยู่เฉยๆดอกผัก
ของพัตตาคาร
สะระแหน่หรือว่าสาระแหน่อะไรยังไงผักอะไรนี่ชื่อมันคืออะไร
ผักสาระแหน่ผักผักไม่อยู่เฉยๆ
อ๋อ
สารเน
ผักสาระแหน่เลยคน
โคตร ผัก
ผักสาระแหน่เลยทำให้คน
โอ้เสียงเขาเนี่ย
คนก็สาระแหน่ไปปลูก
แกพี่ไม่กล้ากิน ป๋าจัดสุดไหมลูกนี้ นี่ โอ้ย แซ่บหลาย
เนี่ยพี่เขาก็
เยี่ยมจริงๆ เอาน้ำเติมให้ท่านนะครับผมอันนี้น้ำชาเขียวครับ
เอาให้ครูอุ้ยต่อไปครูอุ้ยเอาหั่นตับเร็ว
อุ้ยไหวไหม
สามสิบปีบ
เอาพี่นงไหมพี่นงจัดหนึ่งช็อตช้าๆชัดๆสดๆครับผมแซ่บหลาย
ครับโอ้โห ดูครับเนื้อข้ามใหม่ๆนะครับข้ามใหม่ๆเมื่อเช้า
อะไร
ค่ายใหม่เลย
ใหม่ใหม่เมื่อเช้าเขากำลังข้ามเมื่อเช้า
สดจาก
ของจริงเลย
ฟาร์ม
ดูเต้นนะครับเต้น
ฟาร์มโคนม
เต้นนะครับเนี่ยดูดูดู
เนื้อ dancing เนื้อเต้นเนื้อเนื้อเต้นคือของจริง อารมณ์ โอเคครับผม
ต้องล้างคอด้วยครับ
ล้างคอด้วยน้ำชา
แอลกอฮอล์
ไม่กินแอลกอฮอล์พี่นงกลัว แค่น้ำชาน้ำชาเออ
น้ำชาน้ำเก๊กฮวยใช่ไหม
น้ำเก๊กฮวยหรือน้ำชาสรุปโอ้โหครบเครื่องขอบคุณมาก สมเอ็มร้อย
นี่ร้อยครับ
สุดจริงสุดจริง